ผมไปปราศัยเมืองตรัง เขาก็ให้พูดคนสุดท้ายตอนตี 3ไปที่สงขลา ก็ให้พูด ตี 2ไปที่ชัยภูมิก็ให้ปิดรายการตอน5 ทุ่ม มาบ้านเราก็หนีไม่พ้น วันนี้ ดนตรีต้องเล่นยาวเป็นพิเศษ เพราะว่า astv ล็อกเวลาให้แล้วสำหรับการเปิดพันธมิตรสัญจรครั้งแรกในประเทศไทยก็คือมาจังหวัดนครราชสีมาโคราชเป็นจังหวัดแรกล็อกให้6 ชั่วโมงถึง6 ทุ่มเลย เพราะฉะนั้นขณะนี้พี่น้องประชาชนทั่วโลก กำลังชมเราอยู่ ผมได้รับข่าวตะกี้พี่ชัยวัฒน์สินสุวงศ์ครับ ที่ แคลิฟอร์เนียลอสแอนเจลิส ตี 2วันนี้เท่ากับเที่ยงของสหรัฐอเมริกา มวลชน ที่เคยฟังเราประมาณ 2,000 กว่าคนวันนี้จะไปที่สถานกงสุลไทยที่ LA สหรัฐอเมริกาเพื่อ ให้รัฐบาลแก้ปัญหาภาคใต้และมีความห่วงใยภาคใต้ครับที่ LA ครับปรบมือให้พี่น้องที่สหรัฐอเมริกาด้วย ผมอยากจะเรียนพี่น้องประชาชน ไทยนะครับว่า ปรากฏการณ์สนธิลิ้มทองกุลเนี่ย ชุมนุมใหญ่ครั้งแรกเนี่ย วันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2549 ที่ลานพระรูปทรงม้า แต่พี่ชัยวัฒน์เชื่อไหมว่าคนอเมริกาเนี่ยชุมนุมครั้งแรก วันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2549 เขาชุมนุมถึง 32 ครั้งหน้าสถานทูตและสถานกงสุลไทยเป็นประเทศเดียวที่เปิดแนวรบ ก่อนประเทศไทยบางจังหวัดด้วยซ้ำไปปรบมือให้พี่น้อง ต่างประเทศด้วยครับ นี่ก็คือ การเปิดแนวรบของ พี่น้องคนไทยในต่างประเทศ ผมอยากจะเรียนท่านทั้งหลายว่า จับตาไปอีก3 สัปดาห์ประเทศไทยจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ นี่ไม่ใช่พูดเล่นนะ
หมอดูมา
หมอดูมาเลย ที่ว่ามีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เนี่ย เพราะไม่เคยปรากฏมาก่อนว่าทหารยึดอำนาจแล้วตั้งรัฐบาลโดยมาจากทหาร แล้วก็ตั้งสภานิติบัญญัติแห่งชาติ พอตั้งสภานิติบัญญัติแห่งชาติ240กว่าคนแทนที่240คนจะเชื่อฟังรัฐบาลกลับจะปรากฏการณ์ใหม่ครับจับมือกันเปิดอภิปราย รัฐบาลเลยไม่เคยมีมาก่อนเลย แสดงว่ารัฐบาลนี้เป็นไงครับพี่ใจวัฒน์สินธุวงศ์
รัฐบาลมันปลดเกียร์ออกนะดิ
ไม่เคยปรากฏมาก่อนแล้วท่านจะเห็นว่า ด่วนสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติจับมือกันเสนอญัตติเปิดอภิปรายทั่วไปรัฐบาลเชียงกงขิงแก่ ไม่เคยปรากฏมาก่อนคอยดูจะเกิดการปั่นป่วนในสภาที่สุดเลยพวกรัฐบาลนี้จะตอบปัญหาสังคมได้ยังไงว่าสภาที่คุณแต่งตั้งไป241คนนั้นไม่จงรักภักดีต่อคุณแล้วแสดงว่าประเทศไทยไปไม่ไหวแล้ว นี่คือเรื่องใหญ่ บอกไปถึงพี่น้องต่างประเทศด้วยว่าเมืองไทยนี่ ไม่ได้ราบรื่นอย่างที่คิด นี่เรื่องแรก เรื่องที่สอง สัปดาห์หน้า จะมีการยื่นญัตติด่วนในสภานิติบัญญัติแห่งชาติอีกเรื่องหนึ่งคนยื่นคือใครรู้ไหมครับ จำชื่อเขาได้หรือเปล่า ร้อยตำรวจเอกปุรชัยเปี่ยมสมบูรณ์ครับจะยื่นญัตติ อดทนไม่ได้นะเนี่ยและอีกท่านหนึ่งคือพลเอกปานเทพภูวนาถนุรักษ์ อดีตแม่ทัพภาค 4คนใกล้ชิดของป๋าจะยื่นญัตติเรื่องภาคใต้ให้รัฐบาลตอบว่าเหตุใด ความรุนแรงจึงเกิดขึ้นจนกระทั่งสถาบันอิสลามศูนย์ข่าวของนักข่าวอิสลามบอกว่าขณะนี้ตายเลยหลัก 2,000 คนขึ้นไปแล้วกรมน.ที่พลเอกสนธิบุญยกลินเป็นผู้อำนวยการ ออกมายอมรับหน้าตื้นตาบานเลยว่าเหตุการณ์ภาคใต้ขณะนี้เข้าสู่สงครามเต็มรูปแบบแล้ว ห้ามปรบมือนะ ประเทศไทยซีกหนึ่งของประเทศนี่เข้าสู่สงครามเต็มรูปแบบแล้ว และรัฐบาลก็ยังยอมรับอีกว่านายทหารคนหนึ่งยอมรับอีกว่าขณะนี้ การต่อสู้ในภาคใต้ ได้เข้าสู่ขั้นสงครามกลางเมืองแล้ว พี่น้องเห็นไหมความหมุน มินเมที่จะเสียดินแดนได้เกิดขึ้นแล้วในภาคใต้ แล้วเราต้องทุ่มเททรัพยากรมหาศาลไปดูแล3จังหวัดภาคใต้ในขณะที่เราเก็บภาษีไม่เข้าเป้ามา5 เดือนแล้ว เพราะฉะนั้นวิกฤตการณ์เศรษฐกิจจะเกิดขึ้นครับพี่ชัยวัฒน์ครับ
เรื่องภาษีนี่ต้องพูดกันหน่อย พี่น้องครับวันนี้ที่เราซื้อของไม่ว่าจะซื้อของอะไรเราเสียภาษีรัฐบาลเก็บไป 7% ของที่เราซื้อ100 บาทนี่รัฐบาลชัก7แล้วปรากฏว่าพอการดำเนินงานเก็บภาษีปีนี้ไม่เข้าเป้า 3-4 เดือนที่ผ่านมาแทนที่รัฐบาลจะคิดเรื่องที่ดีกว่านั้นรัฐบาลคิดว่าไอ้เก็บ7เนี่ยน้อยไปจะเก็บ10พี่น้องครับ
พี่น้องมีใครยอมให้เก็บภาษีมูลค่าเพิ่ม 10% บ้าง ยกมือขึ้น
เพราะ
พี่น้องจะยอมได้ยังไงพี่ชัยวัฒน์
อะไรรู้ไหมครับถ้าเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มอีก 1% รัฐบาลจะได้ 30,000 ล้าน เขาจะเก็บอีก 3% เพื่อให้ได้ 90,000 ล้านขึ้นไป นี่คือรัฐบาล4 ป
4 ป.
4 ป 4 ปที่เขาประกาศแทนที่จะประกาศว่ารัฐบาล4ข้อตามคมช.รัฐบาลประกาศตัวเองว่ากูเป็นรัฐบาล4 ป 4 ปก็คืออะไรประหยัดโปร่งใสอะไรนะประสิทธิภาพ เป็นธรรม ถ้าจะโปร่งใสรัฐบาลก็ต้องให้ความร่วมมือคตส.ทุกประการในการปราบปรามทุจริตคอร์รัปชันจริงไหมครับ รัฐบาลบอกว่าทุจริตคอร์รัปชันกูไม่เกี่ยวแต่กูประกาศปโปร่งใส ไอ้คตส.เองนี่ประกาศมาโดยคปช.คปค.เป็นองค์กรอิสระ ที่ดำเนินการมาวันนี้ที่ดำเนินการมาเข้าเป้าหมดเนี่ยไม่ใช่ผลงานรัฐบาลเลยผลงานคตส.โดยรัฐบาลไม่ให้ความร่วมมือด้วยซ้ำนี่ส่งลูกให้อาจารย์สมเกียรติต่อ
ครับ เราจะยอมให้ขึ้นภาษีไหมครับ เมื่อนายก และครอบครัวหนีภาษีเสียเองนับแสนล้าน แล้วจะมาขึ้นกับประชาชน พี่น้องรู้ไหมว่าขณะนี้นักการเมืองโคราชกับชัย กับบุรีรัมย์กำลังดิ้นตาย4 คดี 4 คดี ตอนนี้เนี่ย ศาลเตรียมรับฟ้องนะคดีหนีภาษีของ ภรรยาอดีตนายกรัฐมนตรีพี่ชายแล้วก็คนใกล้ชิด นี่คดีแรก แล้วคดีที่สองที่ผมปราศัยประมาณ7 ครั้งที่บอกว่าเอาเงินไปบังคับซื้อที่ดิน ของปตส.เนี่ยกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาระบบสถาบันการเงินเนี่ย772 ล้านเนี่ยอันนี้จะเป็นคดีที่สอง ยังไม่ถึงคนโคราชพอถึงโคราช คนโคราชนักการเมืองใหญ่โคราชกับบุรีรัมย์เนี่ยจะเจอพร้อมกันในเดือนเมษายนรู้ไหม4 คดีอะไรบ้าง1 คดีทุจริตกล้ายางพาราตอนนี้ก็ยังเชิงก่อนคตส.ชี้มูลความผิดแล้วไอ้3รัฐมนตรี ขี้สุนัข3 คนเรียบร้อยแล้วรถดับเพลิงจำได้ไหมรถดับเพลิง อดีตอะไร ผู้ว่าราชการกรุงเทพ จมูกพิเศษ โดนไปแล้ว อดีตนักกฎหมายที่รับใช้รัฐบาลโดนไปแล้ว นะจาก ผู้พิพากษาแล้วอดีตรัฐมนตรีที่คุมทีวีแล้วก็เป็นรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยโดนชี้มูลความผิดไปแล้ว ไอ้ทีนี้มาถึง นักการเมือง บุรีรัมย์กับโคราชเนี่ย1กล้ายางพาราในเดือนเมษายนนี้2คดีคลองด่านในเดือนเมษายนนี้แล้ว3คดีสุวรรณภูมิภายในเดือนเมษายนนี้ แล้ว4คดีอะไร ตามทันไหม
สุวรรณภูมิ
ลองเล่าเรื่องสุวรรณภูมิดูสิ
ขอสุวรรณภูมิก่อนเพราะว่ามันเต็มหัวอกอยู่ พี่น้องครับไอ้เรื่องสุวรรณภูมิเนี่ยผมจะเรียนย่อๆสั้นๆให้พี่น้องทราบก็คือว่ามันเกิดเหตุเป็นวงจรอุบาท